สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พาช็อปลูกพาชิม พามาเที่ยวอยู่ที่สปันนะคะ
แม่พาช็อป
ลูกพาชิม กดกระดิ่งกดแชร์
เป็นกำลังใจให้น้องโบลินด้วยนะคะ
น้ำบอลลินได้นะ
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
กิ้ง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 
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พาช็อปลูกพาชิมพามาที่สะปัน มา เราจะพามา เก็บเห็ด <laughs> ล้อเล่น พามาอยู่กับธรรมชาตินะคะ หลีกหนีจากโควิด ไปกันเลย มาแล้ว นี่ก็คือบ้านพักของเรา ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่พักกันนะคะ ตามมาเลย ไปเลย ไม่กลัว
อยากอาบตรงนี้อ่ะ
ไป
ข้างนอกอยู่
อย่าเพิ่งระวังลูก จะมีสระว่ายน้ำนะคะ ไม่ได้เรียกสระเรียกอ่างไหม อ่างให้เราแช่น้ำ ชมธรรมชาติ มีรั้วลวดหนามด้วยนะ ป้องกัน คนบุกรุก ถอดรองเท้าก่อนค่ะ ไป เดี๋ยวเราจะพาไปดูชั้นบน โอ้ย บ้านพักของเรา เป็นหวายเนาะให้เลื่อน ขึ้นไป
ว้าว
เอาเลยพ่อ
ว่าใช่
ตามมา
สุดยอดว่าเจ๋งเลยโยโย่โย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 
โอ้โห
ดูสิมันเหมือนหลังคาบ้านเลยนะ
บริน เตียงประมาณ5 ฟุต เราต้องนอนใกล้ชิดกันหน่อยแล้วนะ
ใช่ ว้าววิวสวยว้าวคุณพ่อดูข้างล่างสิมีสระว่ายน้ำด้วย สวัสดีสระว่าย
ไปให้พลอยถ่ายรูปเราดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะไป ลินจะไปเล่นสระว่ายน้ำแล้วนี่นา
ใช่ เฮ้มันต้องสูง เฮ้สวยดีอยากนอนอ่ะ
<laughs>
ใช่ไหม
เสียงจักจั่นนะคะ ตอนนี้ เป็นเวลา 16 นาฬิกา ก็จะมีเสียงจักจั่นประมาณนี้เนาะ วันนี้มันครึ้มๆหน่อยนะคะ เพราะว่า มันฝนตกเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆของที่พักเรานะคะ ดูสิคะ ดูเมฆหมอก โอ้ย ดีจริงๆ รีบเดินก่อน ฝนกำลังจะมาละ น่าจะเอาร่มมาเผื่อไว้ เดี๋ยวเราเดิน เอาร่มที่รถด้วยเลยแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นบ้าน หลังที่สองนะคะ นี่นะ อันนี้เป็นบ้านพักหลังที่สองนะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่คือบ้านพักหลังที่สอง ไปที่ไปเอาร่มด้วยไป เดินก่อน เอาร่มก่อน ก็ฝนก็ปรอยๆนะคะ ไม่ถึงกับ หนักมากเนาะ อาหารเย็นวันนี้ของเราก่อนนะคะ มีไข่เจียว มีผัดบวบ มีอะไร หมูทอด มีกับข้าว อ๋อ เขาซีลมาให้ เรายังไม่ได้เปิดเลย อ่ะ เปิดเลย เปิดเลย เปิดเลยค่ะ เขาจัดมาเป็นเซตอย่างนี้เลยเนาะ โอ้ กินข้าว ที่เถียงนา โอ้โห วันนี้ข้าว นี่ ดูบรรยากาศรอบๆที่กินข้าวของเรานะคะ นี่ เป็นไงล่ะ กินข้าวนอกห้องพักนะคะ
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Tomorrow.
ว้าว
ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกสะปัน จะเป็นทางขึ้นแบบนี้
ดีๆนะ กลัวตก
นี่คือเสียงน้ำตกนะเนี่ย ว้าว โอ้
เราถึงแล้ว
พักก่อนพักก่อน พักก่อน ดู ไกลๆตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกสะปันนะคะ ความจริงมันจะมีชั้น อีกชั้นอีกกี่ชั้นไม่รู้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าตอนนี้เรามาถึงตรงนี้พอแล้ว นี่ตรงนั้นจะเป็นชั้นหนึ่งนะคะ ตรงนู้นข้างล่างเดี๋ยวเราไปดูชั้นหนึ่ง นี่ชั้นหนึ่งครึ่งแล้วกัน กลัวไหมคะ รู้สึกยังไงบ้าง โอเค ดีเลย
1 hour later.
ทุกท่าน ตอนนี้เราพากัน มาที่ศูนย์ภูฟ้า อำเภอบ่อเกลือนะคะ ไป พาไปชมวิวกัน มีโรงงานแปรรูปชา แปรรูปอาหารอะไร ตรงนี้ด้วยนะคะ ทางเข้า ตอนนี้ ติ๊งศูนย์ภูฟ้าพัฒนา เราจะไปหา อะไรดื่มกันสักนิดหนึ่ง อยู่นี่แหละ ว้าว ไปสั่งก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาชม วิว ขึ้นจ้า โอ้โอ โบลินจะกินอะไรได้บ้างเนี่ย อุ้ยมีกล้วยฉาบ <laughs> มีกล้วยฉาบอยากกินกล้วยฉาบ นี่คือวิวรอบๆ นี่นะคะ คือบรรยากาศที่ศูนย์ภูฟ้า จะไม่ได้พาเดินลงไปข้างล่างนะคะ เพราะว่าอากาศตอนนี้คือ ร้อนมาก อยู่ข้างบนนี่ก็สวยแล้วเนาะ นี่ อันนี้คือบรรยากาศโดยรอบ ก็มา